สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Love Dog อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักน้องหมาค่ะ วันนี้เรามาชวนเพื่อนๆนะคะ ดูแลเท้าสุนัขนะคะ ที่แตกในช่วงหน้าหนาวนะคะ อย่างปลอดภัยนะคะ และทำให้น้องหมาเท้าไม่แตกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวช่วยกันค่ะ ตัวช่วยแรกนะคะ ก็คือวัสลีนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทาน้องแสบกันนะคะ คุณพ่อทาให้ต้องให้คุณพ่อทานะคะ เท้าน้องหมาแตกนะคะ ดูแลง่ายนิดเดียวค่ะ เดี๋ยวเราทากันค่ะ นี้นะคะ คุณพ่อก็จะทาวัสลีนนะคะ ทั่วทั้งสี่เท้านะคะ ก่อนนอนนะคะ หรือระหว่างวันก็ได้ถ้ามันแห้งมากนะ ช่วงนี้หน้าหนาวนะคะ ต้องใส่ใจเป็นพิเศษ และอีกอย่างนะคะ อย่าลืมใส่เสื้อให้น้องหมาก่อนนอนทุกครั้งนะคะ เห็นไหม เท้าแตกไม่เป็นอะไรที่ดีเลยนะคะ เป็นอะไรที่ไม่ดีสำหรับน้องหมามากๆเลยนะคะ เราจะทากันนะคะให้ทั่วถึงนะคะ ทั้งสี่เท้า พี่แซบฟินมากเลย ดูพี่แสบนอนดีทุกคน พี่แสบ พี่แสบ เหมือนไม่มีความรู้สึกอะไร คือใครเล่นเท้านี่ชอบมากนะคะ แสบครับ แสบหล่อไหม ทำไมไม่พูดกับแม่เนี่ย เป็นอะไรอุ้ย นะคะ เราก็ทาวัสลีนนะคะ ป้องกันเท้าแตกได้นะคะ ซึ่งบางครั้ง บางครั้งเนี่ยมันจะมีบางยี่ห้อที่เขาผสมส่วนผสมต่างๆ อย่างเช่น ทองพันช่างในกรณีที่สุนัขตัวอื่นนะคะ เขาเรียกอะไรนะ มันคัน คันที่เท้านะคะ อันนั้นเป็นโรคนะคะ เขาเรียกเป็นโรคเกี่ยวกับผิวหนังนะ แต่พี่แสบนี่คือปกตินะคะ แค่ใช้วัสลีนก็ช่วยได้เยอะแล้วนะคะ และอย่างที่สองนั่นก็คือถุงเท้าค่ะ เราจะทาวัสลีนเสร็จแล้วก็จะใส่ถุงเท้าให้น้องหมากันนะคะ ทั้งสี่เท้าเลยนะคะ ในช่วงก่อนนอนนะคะ ระหว่างวันบางทีมันไม่หนาวมากก็ไม่จำเป็นนะคะ แต่วัสลีนต้องทานะคะ ประมาณวันละสองครั้งนะ เช้ากับตอนก่อนนอนนะคะ คุณพ่อทำให้พี่แสบฟินมากเลยพ่อ คือแบบว่าชอบมาก หมั่นไส้ อยากกัดหูแสบ ถึงเขาแก่แล้วเราต้องดูแลเขาให้ดีอะนะคะ เหมือนเขาเป็นเด็กนะ เพราะว่ายังไงเขาก็เหมือนเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเราแล้วนะคะ <laughs> เก่งมันนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่ถุงเท้ากันนะคะ ซึ่งวิธีทำถุงเท้านะคะ ก็อยู่ในคลิปนะคะ ที่แม่ลงให้นะคะ เราก็จะใส่ถุงเท้าพี่แสบกันนะคะ แค่นี้ก็ช่วยน้องหมานะคะ ในหน้าหนาวให้อุ่นแล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะ ช่วยในเรื่องของเท้าแตกได้ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณแม่คุณพ่อรวมถึงหมาน้อยอย่างนี้ไม่ใช่หมาน้อยหมาแก่ตัวนี้นะคะ ขอลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ พ่ออยากหอมแก้มแสบ